ครับ สวัสดีครับ ผมชัยจากช่อง CFmoto ATV UTV Thailand นะครับ ก็วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ เราจะมา รีวิว รถ UTV ตัวใหม่นะครับของ CFmoto นะครับ เป็นปี 2021 เลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในรหัส U Force 1000นะครับ เป็นขับเคลื่อน4ล้อ แล้วก็เป็นรถแนวแคมปิ้งแนวใช้งานในฟาร์มนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นกระบะนะครับ กระบะเนี่ยจะมีการ ดีไซน์ให้บรรทุกของได้ เยอะแล้วก็สมบุกสมบันนะครับ แล้วก็สามารถ ยกดัมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยจะสามารถนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งนะครับ 3 คนนะครับ แล้วก็มีประตูนะฮะ เดี๋ยวภายในนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปครับ ด้านหน้านะครับเป็น กันชนด้านล่างเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มีวินติดมาให้นะครับ ขนาด 3.5 นะครับ วินขนาด 3,500 ปอนด์นะครับ นะฮะมีกระจังหน้ามีกันชนด้านหน้า นะครับ ครอบด้วย ตัวพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แข็งแรง นะครับ ครับไฟหน้านะครับจะ เป็นไฟ LED แล้วก็มี Daylight นะครับ เป็นดีไซน์ของ CFMoto เลยนะครับครับ แล้วก็มาดูระบบช่วงล่างด้านหน้ากันก่อนนะครับระบบช่วงล่างด้านหน้าก็เป็น Double A Arm นะครับ แล้วก็ ปีกนกตัวล่างนะครับ ตัวนี้จะทำ หลบองศามานะครับ โค้งนะครับ หลบองศาแล้วมีตัวกัน ครับครับ ก็เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะดูแข็งแรงมากนะครับ เพราะว่า ใช้เป็นระบบ Double A Arm นะครับ มี arm บนและ arm ล่างนะครับ ยึดประคอง ปีกนก 2 ชั้นนะครับ แล้วก็มีโช้คด้านในดาม ลงมา แล้วมีตัวกันโคลงมาให้นะฮะ จุดยึดลิงก์นี่จะแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็มีระบบ บูทจระบีนะครับ หลายๆจุดเลยนะครับ ตัว คาลิปเปอร์เบรกนะครับ จะใหญ่แล้วก็มีเบรกมือให้นะครับ ดูแล้วใช้งานได้ทนทานมากนะครับ ส่วน ระบบถ้อยเสีย เขาจะมีตัวกันความร้อนมาให้ เพราะว่าถ้อยเสียจะวิ่งวน ด้านหน้าด้านนอกนี้นะครับ จะมีตัว กันความร้อนมาให้นะฮะดู safe แล้วก็ ดูดีนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ จุด เป็นจุดที่ น่าสนใจทีเดียวนะฮะสามารถ บรรทุกของได้นะครับ เยอะมากนะครับ แล้วยังสามารถดัมได้ด้วยนะครับ การบรรทุกของเขาได้ถึงประมาณ 350 กิโล นะครับ เราจะเปิดดัมให้ดู สามารถยกดัมได้ด้วยนะครับ เป็นไฮดรอลิก ยกดัมได้นะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,000 ซีซีนะครับ 79 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ V-Twin นะครับ ใช้น้ำมันเบนซินนะฮะ ระบบส่งกำลังก็เช่นเคยนะครับ เป็นของ CVTech แคนาดานะฮะ ไว้ใจได้เลยนะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูภายในนะครับอันดับแรกเลยประตูนะครับ ประตูให้มา ดูดีมากนะครับ เป็นคอนโซลเหมือน รถยนต์นะฮะด้านในนี้ ตัวเปิดหรือจับเนี่ยมีที่ใส่ของด้านข้างของประตูนะฮะ ค่อนข้างดู งานเนียนมากนะฮะ เป็นคอนโซลเลยนะครับเรามาดูด้านในนะครับ ด้านใน ตัวเบาะจะ สามารถนั่งได้ถึง3ที่นั่งนะครับ ซึ่งเราสามารถนั่งเป็น2ที่นั่งแล้วก็ ถอด เบาะตัวนี้นะครับ ลงมาเพื่อเป็น ที่วางแก้วแล้วก็วางของได้นะครับ โดยที่เราอย่างนั่ง2ที่นั่งได้อย่างสบาย นะครับเบลต์นะฮะมีให้3จุดนะครับสำหรับคนนั่งกลางด้วยนะครับ เรามาดูคอนโซลหน้ากันนะครับ คอนโซลหน้าเนี่ยจะมีช่องใส่น้ำนะครับ แล้วก็ด้านล่าง คอนโซลจะสามารถวางของได้ตลอดคอนโซลนะครับ วางได้เลย แล้วก็ด้านบนนี้ ที่ใส่ของนะครับ ลึกมากนะครับ สามารถใส่ของได้เยอะมากนะครับ คอนโซลด้านบนนะครับคอนโซลด้านบนก็จะสามารถใส่ของแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้เหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะ ด้านล่างนี้จะมีปลั๊ก 12 โวลต์ แล้วก็ ช่องเสียบ USB 2 ช่อง นะครับ เป็นมาตรฐานของ CFMoto นะครับ นี่ฮะตัว U1000 ตัวนี้จะดีไซน์ให้สามารถปรับเบาะได้นะครับ นั่งอยู่ในตำแหน่งของ ผู้ขับขี่นะครับ ท่านั่งแล้วก็การวางเท้านะครับ จะ รู้สึกได้ว่ากว้างนะครับ ซึ่งผมสามารถปรับเบาะให้เข้ามาได้ แต่ตอนนี้คือผมปรับเบาะสุดเลย นะฮะปรับเบาะสุดเลยยังรู้สึกว่ามันกว้างเกินนิดนึงนะครับอาจจะต้องปรับเข้านิดนึงนะฮะ โอเค นะฮะตอนนี้จะ พวงมาลัยก็สามารถปรับได้ แล้วแต่ตำแหน่งนะครับต้องการตำแหน่งไหนนะครับปรับได้หมดเลย นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นเบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือ ทีนี้ผมจะเปิดสวิตช์นะครับ หน้าจอนะครับ ก็ คุ้นเคย จะเหมือน รถ รุ่นอื่นๆของ CFmoto นะครับดูคุ้นเคยมากนะครับก็จะมี แจ้งสถานะของความร้อนแล้วก็น้ำมัน ในถังความเร็ว กิโลเราสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดได้นะครับเปลี่ยนโหมดทริป โหมด วัดรอบเครื่อง RPM นะฮะแล้วก็มีตำแหน่งบอก ขับเคลื่อน4ล้อดิฟล็อกนะฮะมีเวลาเหมือนกันนะฮะ การจัดการตั้ง adjust หรือเซตอะไรก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ระบบการส่งเกียร์นะครับ ผมชอบมากตรงนี้เพราะมันใกล้มือมากนะฮะเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ ได้คล่องแคล่วเลยนะฮะเขาดีไซน์มาให้อยู่ในคอนโซลเพราะว่าด้านล่างเราสามารถ เดินเราสามารถ ใช้งานวางของหรือมีคนนั่ง ได้ แบบสบายนะครับขึ้นลงง่ายนะครับนี่คือการดีไซน์ของตัว U1000 นะฮะ ส่วนสวิตช์นะฮะก็มีมาตรฐานนะครับ มีไฟขอทางนะครับมีไฟเลี้ยวมีแตรมีสวิตช์ดับเครื่อง ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น ระบบขับเคลื่อน4ล้อทั้งหมดจะอยู่ด้านซ้ายนะครับสามารถบิดได้เลย ครับ ใช้งานง่ายมากนะฮะด้านล่างนี้จะเป็นระบบไฟส่องสว่าง นะครับไฟส่องสว่างทีนี้เรามาดู ใต้เบาะของคนนั่งจะมีกล่องเก็บของอีกหนึ่งชิ้นนะครับซึ่ง เราไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่ามันสำคัญตรงนี้นะฮะ เราสามารถเปิดออกด้วยมือเดียวนะครับเปิดเบาะออกนะฮะ ด้านในนะครับที่เราเห็นนี่ตัวนี้ก็คือจะเป็น กล่อง ECU นะครับ ควบคุมเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้เป็น OBD เราสามารถ ตรวจเช็ค OBD ผ่านโทรศัพท์มือถือนะฮะ ของ CFMoto ได้เลยนะครับเป็นระบบของ CFMoto รุ่นใหม่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องใส่ของนะครับและสามารถกันน้ำได้ด้วย นะฮะเราสามารถเก็บของสำคัญ ที่ไม่อยากให้เปียกหรือไม่อยากให้เจอ กับ สิ่งสกปรกนะครับเราสามารถเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะฮะและก็ยังสามารถถอด ยกขึ้นนะฮะยกออกไปได้ด้วยนะครับ กล่องใบนี้นะฮะสำคัญมากเลยครับ เป็นจุด เด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ มาดูกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ดีไซน์มาดีมากนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ เป็น2จังหวะนะครับนะฮะ เราไม่ใช้เราพับเก็บได้นะครับ ก็จะดู ไม่ยื่นจากตัวรถ เวลาเราใช้งานในที่แคบนะฮะเวลาเราจะเริ่มใช้งานกลับ เราก็สามารถ เปิดกลับมา ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้สุดยอดเลยครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้เราสามารถล็อกได้นะฮะการขโมยได้นะครับ ฝาถังน้ำมันตัวนี้นะเราจะล็อกหรือเราจะไม่ใช้ ระบบล็อกก็ได้นะครับ ฮะตัวเกลียวจะเป็นระบบ การฟรีนะครับ ก็คือ บิดไปยังไงก็ได้ฮะมันก็จะฟรี แน่นแล้วแต่ก็ฟรี นะครับ ตัวนี้ ดีไซน์ดีมากครับด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็จะให้มาเป็นไฟ LED นะครับ กลางคืนดูเด่นชัดมากนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านในนะฮะไฟเลี้ยวจะกระพริบอยู่ด้านใน ดูล้ำสมัยมากเลยนะครับในส่วนของหลังคานะครับ เป็นพลาสติกฉีดแข็งแรงนะครับ เข้ารูปนะครับ ดูเข้ารูปกับตัว roll bar เลยนะฮะ แล้วก็ด้านหน้านี้เปิดเพื่อรองรับสปอตไลท์นะครับนะฮะ ด้านหน้านะครับ เป็น gap เปิด เพื่อรองรับสปอตไลท์นะครับ ครับ ช่วงล่างของคันนี้นะครับ มีการ ปรับแต่งใหม่นะครับโดยการใส่ ชุดยกไป 2 นิ้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางนะครับเป็น 29 นิ้ว ซึ่งจากปกติแล้วจะเป็น 27 นิ้วนะครับเรายก ช่วงล่างขึ้นมา 2 นิ้ว แล้วก็เปลี่ยนยางอีกความสูงอีก 2 นิ้ว รวมเป็น 4 นิ้วนะครับ ก็เลยดูรถ smart สวยงามแล้วก็สูงขึ้น เราก็ได้เห็น ตัวรถของ U1000 นะครับ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกระบบช่วงล่าง ว่าเป็นยังไงนะครับ รถ ตัวนี้ก็เหมาะ สำหรับการใช้งาน หลาย ๆ อย่างนะครับ แคมปิ้งได้นะครับ ใช้ในฟาร์มในสวนได้นะครับ สามารถบรรทุกของได้นะครับ ก็ยังไง ลูกค้าสนใจก็ สอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างหรือที่เพจ CFmoto ATV UTV Thailand นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ